จะเก็บไว้ให้
สิ้นเดือนมารับ
ครับ
สิ้นเดือนยังไม่มา
มารับ
ถ้าสิ้นเดือนยังไม่มาก็เสร็จเรา
ก็เสร็จผม
ข่อยก็งึดหลายบ่ทันได้ฮอดสิ้นเดือนเจ้าก็มาให้กับตัน
เขาจะเอาแม่ไปฝากไว้กับ
ระเบิดเวลา
กับตัน
ระเบิดเวลา
เขาจะเอามาฝากไว้กับกับกัปตันสิ้นเดือนคนสิมารับ
ผมเดี๋ยวผม
เนี่ยเนี่ยคนนี้คนสิมารับคนสิมารับ
นะครับ
เอาบัดที่นี่ข่อยถามเจ้า
ว่า
เจ้าบ่เห็นบ่ขโมยไปลักของบ้านเจ้า เจ้าบ่มีตาติ
คนซอยว่หมด <laughs> คนซอยว่หมดแล้ว
เออ อันนี้เขาเอิ้นว่า
สมรู้ร่วมคิด
สมรู้ร่วมคิดรู้เห็นเป็นใจแม่นบ่
คืนเมื่อไหร่ได้เขาไปสองข่อยผู้เดียว
ยก ยกใส่รถให้เขาพร้อมเอารถเจ้าของ
เออรถรถคอยเองคอยฟื้นคอยคืนบ่ได้อะนะ
เขาเห็นอะไร
เขาไปสองไหมเขาไปสองเขาก็ย่างรู้รู้เขาเลยแหมคอยนั่งอยู่หน้าบ้าน เออ
ตกใจย่างแรง
เออว่ะเออมาจอดรถยึกย่างเขาบ้านเซ้ยแหม่บ้านเพื่อนเจ้าของแหม่
บ่ได้
เขาก็ปากว่าได้แล้วเขาไปสองคนข่อยผู้เดียว
แต่จังซั่นแล้วเขาเอิ้นว่าไปลักเนาะกับตันเนาะ
มีขโมยขึ้นบ้านบ่
เออขโมยขึ้นบ้านไปเศร้านี่
เจ้าก็บ่ตีหัวเขารถ
ตีบ่ได้เขาไปสองคน
อืม
บัดที่นี่เจ้าเอาหยังไปส่งเขาแน่ส่งอัน
เอาตู้เย็นไปส่งเขาอันเครื่องซักผ้าเขายกไปเอง
เขามารับ
ข่อยคืนบ่ได้เขาไปสองคนยังวะเว้ย
อื ม
แบบสินะเอารถออกมาแล้วนี่มาสั่นว่าคนตู้เย็นมาสั่นข่อยก็คืนบ่ได้ละข่อยก็ต้องเอาเอาครับครับครับ
เนาะพี่น้อง
เออ
ขโมยขโมยขึ้นบ้านแอดชิด
ของในตู้เย็นเลย
เออขโมยของในตู้เย็นไหม
หลักฐานดิ
ฮะ
หลักฐาน
หลักฐานอยู่ในคลิป
อืมมีหลักฐานอยู่ในคลิปด้วยครับ
เขาไปเขาไปขโมยของเจ้าของ
ข่อยนั่งอยู่หน้าบ้านเขาเจ้าย่างรู้ๆเขาเลยไหม
พ่อใหญ่ห่านี่มันคือซัวแท้ว่าเอาของขึ้นรถซอยเขา
เขามารับของ
เออ
ไปอีกบ่
สู่เขาบ่ได้สู่เขาบ่ได้เขาไปสองคนมีแต่ผู้ใหญ่ๆข่อยผู้น้อยฮะ
เขาคงเจ้า
ก็
ว้ายเฮ็ดหน้าขึงขังใส่ผู้เหล่าย่างรู้ๆเขาบ้านเสยเขานั่งกำลังกินกาแฟ กินกาแฟกับบ่เบิด
อืม
ต้องได้ไปขนของซอยเขาเจ้าอีก
ถือกล้องให้เขาอีกจังห
เออ
เอาไปซะสูสูอยากได้
เออ สู่บ่ได้เราไปไม่ต้องพูดใหญ่ๆแหมสั่งเออ พวกเจ้าก็ฮู้จักอยู่แม่นบ่ฮู้จักเขาเจ้าอยู่แม่นบ่สองคนน่ะมีแต่ผู้สันใหญ่ๆข่อยละพูดน้อยๆเอาเจ้าอันนั้นสู่เขาเจ้าบ่ได้
เตี้ยๆหน่อย
เออ สู่เขาเจ้าบ่ได้ข่อยเลยเออเอาครับครับครับ
ๆเจ้าไปแจ้งตำรวจไป
ฮะ
แจ้งตำรวจไว้ไป
โอ้ท่านได้แจ้งแล้วย่านเขาเจ้าเก็บอันสั่งเก็บที่หลังเนาะคือห่วยสิไปคืนเขาจังไดฮะเขาเจ้าเก็บข่อยที่หลังให้จังไดแจ้งบ่ได้แจ้งตำรวจก็บ่ได้ยังวะ
อืม
อันหน้าตาแบบนี้อยู่บ่นี่
หน้าตาแบบนี้
อืมหน้าแบบนี้เลยนะครับ
นี่นี่
อีกผู้หนึงบ่นี่
ล้างของไอ้ตู้เย็นยังเอาไป
อืม
ของในตู้เย็นเอาไปเพิ่นยังวะ
อ่า
บอกว่าคนสิคนไม่ใส่มานะว่าไปเพิ่นรวมรวมไม่หมุกเก็บคือกันละ
สร้างดอกอันให้มันกินโลดแต่ว่าอย่ากินไข่มดแดงกันได้กับตัน
คลิปนี้จะตั้งชื่อว่า
อืม
บ้านไม่กล้าแจ้ง
บ่กล้าแจ้งความบ่
เจ้าของบ้านไอ้
เออ
รู้เห็น
เจ้าของบ้านเขียวนะฮะ
ป้า
บ่ได้รู้เห็นเป็นใจข่อยขืนเขาบ่ได้เจ้าจะวางสั่นข่อยบ่ได้รู้เห็นเป็นใจจังหน่อยเด้
เกิดมาข้อยก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละวะ
ไม่โดนฉุดก็บุญแล้ว
นั่นเห็นบ่
โดนคง
เกือบโดนข่มขืนน่ะไปส่งเขาฮอดบ้านพุ่นน่ะเกือบเขาล็อกห้อง
ขโมยขึ้นบ้าน
อืม
ของนุ่นเสร็จแล้วเหรอ
ตู้เย็นหาย
อ่า
ทั้งตู้เย็นทั้งเครื่องซักผ้ายังไงเว้ย
ตู้เย็นหายพร้อมเครื่องซักผ้า
บ่บ่หายบ่หาย
หายเนาะ
เออ
แถมยกช่วยเขาด้วยนะครับ อืม
เสียงไผอะพี่น้องบัดนี้ คือผู้เอาดังกว่าเฮาแท้บัดนี้
จัก
อืม
อันขอไวไฟใส่ได้บ่ครับผม
อืม
ไฟมาได้ไฟมาแล้ว
ไฟมาแล้วครับ
ขอไวไฟใส่ได้บ่
ไฟมาแล้วครับ
ก็หูอยู่ไฟมาแล้วขอไวไฟใส่ได้บ่ครับ
ว่าเออว่าบ่ทันได้เสียบไฟครับ
อืม
คือบ่เสียบไฟนะครับ
อันบ่ทันได้ใส่ค่ะ
อืมขอใส่น้ำแหม่สามเครื่องขอผู้ใดก็ได้นะขอใส่น้ำแหน่เฮ้ยกี่แพงหลายเออไปทั้งคุณเพิ่นก็สิใส่น้ำอยู่ดอก
คือหน้าตาเป็นตาที่โตนบัดนี้
ก็บ่เป็นเลยโซนจังไดมื้อเช้านี่เขาได้ขึ้นบ้านขโมยขึ้นบ้านสองคน เออ สู้เขาก็บ่ได้อีก
ซุ่มเอาโลดรหัสไวไฟน่ะเลขศูนย์หเลขเก้า
เลขศูนย์หนึ่งเลขเก้านี่
ผมมีภาษาอังกฤษนำเด้อ
ผมมีภาษาอังกฤษแล้วนะ
ซุ่มเอาเลย ได้แต่มันต้องถือสักตัว
มันต้องถือกันดิ
แม่น
อย่างเนาะทางนู้นนั่น
แท้บัดนี้เอาลุงไป
เออ
เออเอิ้นไผบ่ไปลุงกลับมาแล้วพี่น้องบัดนี้เสียงแวะๆ
เก็บตัวไปแล้วเนาะ
อืม
ลุงมันกลับมาแล้ว
ไปล่ะช่างพง
ไปครับไป
ไปไปไปเฮา
ไปหยัง
คุณไปบ้านพี่แอนไฟมาแล้ว
ไปใส่แปลง
อืมไป
เปมันแล้วไป
ไปเมื่อนี่ล่ะ
ปากไป
เออบ่
แปรอีกแล้ว
แปร
เออ
ไปไป
ไปแล้ว
แปรแปร
สิใส่แปรวะนี่แม่
ใส่แปร
ว่าจักรยานเราก็บ่ไปแล้ว
โจรสองคนขึ้นบ้านเขียว
อืม
โจรสองคนขึ้นบ้านเขียว
โอ้
ไผละโจ้ไผละโจ้
ไปอ่ะโอ้
หัวขอสุดยอด
เอา ตาวแล้ว
ใส่ไฟเลย
แสนวิวแสนวิว
โจรสองคนขึ้นบ้านเขียว
อืม
พาดหัวข้อแบบอื้อหือ
สู้โจไม่ได้เลย
ไปไปไว้ไว้
ไป เก็บของนะ เอฟ ซี
เก็บไปเด้อเอามา
ไป
เรียบร้อยนะครับผม
เป็นพยานให้เราค่ะ
โอ้โหแกเนี่ยโ
อือหือ
โอเคครับผมก็ไม่ได้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยด้วยครับนะครับผมสนุกสนานกันไปนะครับผมอย่าลืมนะครับ
ใส่แปรสักประมาณสักใส่ไปแล้วสามตัวใส่อีกสี่ตัวนะคะก็จะเป็นแปรบ้านเนาะแล้วก็สามารถหลังคา
เตรียมของไปบ้านพี่แอนนะฮะ เอฟ ซี
ก็ต่อไปก็แล้วแต่พี่แอนเนาะว่าจะกางเต็นท์หรืออย่างไรนะพี่แอนสะดวกที่จะกางเต็นท์
ฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ
ได้แล้ว แต่พี่ชัยกับนุ้ยยัง
อีเวทอะพี่ต้องไปมองงานพิเศษเฮ้
ยังไม่เสร็จนะคะ งานอะไรจู
เขาย้ายอยู่
เขาย้ายบ่อ ยังไงก็มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ อย่าลืม
ใคร ขึ้นบ้านเขียว
ด้วยนะเอาผู้ใดนะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
แอดชิต ตามหา
เขาย้ายบ่อบ่โจ
อืมเห็นพี่แกเมื่อกี้เขาเขาเอาบอกมาให้ลงบ่อที่เป๊ะโคตร
มันเหนียวโพด
มันเป๊ะบอก
มันเป๊ะหมายถึงมันเปียก
เหนียว
เป๊ะโพด โอ้ยไม่ได้เอาน้ำมันบาด มีเลยมันเลยน้ำแข็งเบิร์ดที่จะหลายเลยเนาะ ของคนมีเยอะเห็นก็ที่เลยซื้อน้ำแข็ง สิบแล้วเหรอเรน
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่องอดิศรแฟมิลี่ช่องนุกกี้แฟมิลี่ช่องบ่าวสอนบ้านจับประดงเหนือนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ บรรยากาศนะฮะที่ลานองค์ปู่นะครับ ก็ตอนนี้ ทีมช่างนะครับพี่ชัยนะฮะก็กำลังทำการ ตัดเหล็กนะครับ เป่าเหล็ก ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ